หากว่าลูกเราเนี่ยเป็นไอจามน้ำมูกไข้หวัดธรรมดา แต่กลับไปกินยาฆ่าเชื้อที่เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียทำให้เชื้ออื่นๆในร่างกายของลูกเนี่ยดื้อยาได้ค่ะ นอกจากการกินยาฆ่าเชื้อบ่อยๆแล้วนะคะ เด็กบางคนที่ต้องได้ยาฆ่าเชื้อจริงๆ แต่กินยาไม่ครบโดสหรือว่าหยุดยาก่อนที่แพทย์สั่งนะคะ อันนี้ก็ทำให้เชื้อดื้อยาได้เหมือนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ พบกับ YOUR Doctor ความรู้สนุกๆกับคุณหมอ วันนี้เจอกับหมอแอมแพทย์หญิงพรนิภาศรีประเสริฐกุมารแพทย์จากเพจเรื่องเด็กๆ by หมอแอมค่ะ คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่าการให้ลูกกินยาฆ่าเชื้อบ่อยๆ มีผลเสียได้นะคะ การติดเชื้อที่เด็กๆเป็นกันบ่อยนะคะ หมอจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือประเภทแบคทีเรียและเชื้อไวรัสค่ะ ซึ่งที่เด็กๆเขาเป็นไอจามน้ำมูกกันบ่อยๆ มักจะเป็นเชื้อไวรัส แต่ยาฆ่าเชื้อที่เรากินกันหลายตัวเป็นเชื้อแบคทีเรีย จะมีไวรัสแค่บางชนิดเท่านั้นค่ะ ที่มียาฆ่าเชื้อเช่นไข้หวัดใหญ่และโควิดเป็นต้นค่ะ ส่วนไอจามน้ำมูกอื่นๆนั้นไม่มียาฆ่าเชื้อ ซึ่งในทางกลับกันนะคะ หากว่าลูกเราเนี่ยเป็นไอจามน้ำมูกไข้หวัดธรรมดา แต่กลับไปกินยาฆ่าเชื้อที่เป็นยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียทำให้เชื้ออื่นๆในร่างกายของลูกเนี่ยดื้อยาได้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกป่วยรุนแรงหรือว่ามีอาการเยอะจริงๆที่ต้องกินยาฆ่าเชื้อ กลับกลายเป็นว่ายาฆ่าเชื้อที่เราใช้กันไม่ได้ผลได้ค่ะ เพราะว่าเชื้อมันดื้อยาไปแล้ว ทำให้คุณหมอเนี่ยต้องปรับยาฆ่าเชื้อเป็นตัวที่แรงขึ้น ซึ่งแน่นอนค่ะ ยาฆ่าเชื้อที่แรงขึ้นก็อาจจะนำมาซึ่งผลข้างเคียงที่มากขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เด็กป่วยทั่วๆไปไอจามน้ำมูกเสมหะธรรมดาเนี่ยไม่แนะนำให้กินยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อนะคะ นอกจากการกินยาฆ่าเชื้อบ่อยๆแล้วนะคะ เด็กบางคนที่ต้องได้ยาฆ่าเชื้อจริงๆ แต่กินยาไม่ครบโดสหรือว่าหยุดยาก่อนที่แพทย์สั่งนะคะ อันนี้ก็ทำให้เชื้อดื้อยาได้เหมือนกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ วิธีสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ลูกต้องได้ยาฆ่าเชื้อนะคะ ข้อแรกเลยก็คือติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ เช่นทอนซิลเป็นหนอง คอแดง น้ำมูกเขียว ไซนัสอักเสบ เป็นต้นค่ะ ข้อที่2ก็คือติดเชื้อไวรัสบางชนิดที่มียาฆ่าเชื้อจำเพาะค่ะ เช่น ไข้หวัดใหญ่หรือโควิด เป็นต้นค่ะ ข้อ3ก็คือกรณีอื่นๆที่แพทย์พิจารณาแล้วว่าเด็กอาจจะมีอาการเยอะไข้สูงซึมลง หรือมีภูมิคุ้มกันที่บกพร่องนะคะ ก็มีความจำเป็นในการให้ยาฆ่าเชื้อเช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่ดีกว่าการกินยาฆ่าเชื้อก็คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกค่ะ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยให้ลูกดีกว่าต้องมานั่งกินยาฆ่าเชื้อแบบนี้ วิธีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กนะคะ ข้อแรกเลยก็คือทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ ข้อ 2 คือพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนหลับที่ไม่เพียงพอก็ทำให้ภูมิของลูกเนี่ย drop ลงได้นะคะ และข้อ3ก็คือพาลูกออกกำลังกายด้วยค่ะ แต่ของเด็กอาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าฟิตเนสนะคะ ความหมายคือได้วิ่งเล่น แค่นี้ก็เป็นการออกกำลังกายของเด็กๆที่ดีแล้วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ย ปัจจุบันก็เลยมีงานวิจัยถึงสารสกัดต่างๆนะคะ ที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆได้ค่ะ ตัวแรกเลยก็คือเบต้ากลูแคนนะคะ ซึ่งตัวนี้งานวิจัยเยอะมากค่ะ ว่าช่วยเพิ่มและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ลูกได้ ตัวที่2ก็คือเอลเดอร์เบอร์รี่ค่ะอาจจะได้ยินคุ้นหูกันมาบ้างนะคะ โดยเฉพาะช่วงโควิด เพราะเอลเดอร์เบอร์รี่นี้นะคะ เขาวิจัยพบว่าจะช่วยลดความรุนแรง และย่นระยะเวลาในการเจ็บป่วยของเด็กๆที่เป็นไข้หวัดกันค่ะ ตัวที่3คือวิตามินซีธรรมชาติค่ะ ซึ่งวิตามินซีธรรมชาตินี้นะคะ จะแตกต่างจากวิตามินซีสังเคราะห์ค่ะ เพราะว่างานวิจัยพบว่าวิตามินซีที่มาจากธรรมชาตินะคะ จะดูดซึมได้ง่ายกว่า และเมื่อทานเข้าไปเนี่ยจะพบว่าวิตามินซีจากธรรมชาติ จะมีระดับวิตามินซีในเลือดสูงกว่าแบบสังเคราะห์ แล้วก็อยู่ได้นานกว่าด้วยค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือพรีไบโอติกค่ะ ซึ่งพรีไบโอติกเนี่ยจะเป็นใยอาหารจากธรรมชาตินะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วยังช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งหลายคนรู้กันแล้วว่าจุลินทรีย์ในลำไส้มีผลกับเรื่องของภูมิคุ้มกัน ดังนั้นการทานพรีไบโอติกจึงช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยสรุปก็คือยาฆ่าเชื้อทานได้ค่ะ แต่ควรทานเมื่อจำเป็นไม่ควรทานพร่ำเพรื่อ ทานตามที่แพทย์สั่งและไม่ควรหยุดยาเองนะคะ แต่ใดๆการป้องกันดีกว่าเสมอค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ เสริมสร้างภูมิให้ลูกวันนี้ดีกว่าต้องมานั่งกินยาฆ่าเชื้อพร่ำเพรื่อนะคะ